เด้อ ผมถ่ายเด้ ปลาตัวใหญ่บ่ครับ โอ้ บ่โลกว่าพุ้นติล่ะ ผมลากขึ้นมาเบิ่งจักหน่อยได้เด้อ โอ้ นี่ได้โดนแล้วติครับเนี่ย ได้แต่เช้าพุ้นติ โอ้ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ตัวละ 200 พุ้นตินะ
ได้ยังล่ะ
มาหาถ่ายคลิปนี้ คลิปติกเบ็ดเนี่ย
โอ้
รีบติกให้มันได้ <laughs> เอาให้ได้ตัวใหญ่กว่าหั้นเด้อ เอ๊ะ ทางพุ้นมีหลายคนบ่
ไหน
หรือว่ามีแต่เพิ่นนี่ก็
อยู่ในพุ้นก็มี
เหรอ
เออ ขี่รถเข้าไปในก็มี
บ่
อยู่ฟากทางลงไปทางนั้นนะ
อ๋อ ครับ ท่ามันน่าตกเด้เนาะ อันน้ำก้อนเนี่ย
ตอนนี้มันน่าตกอยู่ น้ำแห้งก็น่าตกกว่านี้อีก
แม่น อันปากห้วยขอนแก่นที่
เออ
สั่นเก๊กๆ <laughs> มันบ่เป็นลาดไปแบบนี้ดิ มันเป็นพื้นที่ชันนะ เนี่ย ชันแบบนั้นน่ะนะ พุ้นนะ ไอ้เดือนมีนาเมษาพุ้นนะ จั่งสิลงกันนะ ลงกันหลายอะ ช่วงนี้ก็มาไปเห็นเทื่อละคนสองคนนั่นนะ
บ่ใครกินนี่ล่ะ
หืม
ปากห้วยขอนแก่นนะ
ครับ ไปมาแล้วติ
บ่ บ่เคยได้ไปหรอก
บ่เคยได้ไป
บ่ใครกิน เขาว่า
นะ
ความหลังนี้
ปลาตะเพียนมันหลายพุ้นน่ะ
ตะเพียนติ
ครับ ตะเพียนทั้งนั้น อ้อยเกินดี
บ่ นั่นมันหลุดมือ เห็นมันหลุดมือมันบ่ไป
ดีกว่าย่างเข้ามาเอารถ <laughs> โอ้ ย่างเข้ามามื้อนั้นกลับไปบ้านได้กินยาเนาะ เจ็บตีนน่ะ โอ้ ไซส์งามๆ เลยเนาะ ตาหวานเลยวะ ปลานิลปลาหวาน เอ้ย ตาหวาน ฝ่ามือหนึ่ง เจ้า หากว่าราคามันตก
ตกก็ต้องเก็บอะ เพราะว่ามันได้ โอ้ กำหนดไป
ทางบ้านคุณเพิ่นแจกพี่แจกน้องก่อน
ขอหุง 30 บาท
เออ โอ้ มันก็ขึ้นมาแล้วเด้ล่ะ ของหั้น 20 บ่แม่นติ
เมื่อวานนี้เขาว่า 30
ฮะ ขึ้นมาได้แล้วล่ะ พอเก็บอยู่ 30 อะ
ก่อนๆ นี่ก็เก็บก็ได้ 100 หนึ่งก่อน
หมดน่ะ บ่เสี่ยงก็บ่ได้ มันอยู่ที่จังหวะ จังหวะผู้ใดราคาบ่ตกจักเทื่อก็ โอ้ รวย <laughs> รวยคักนะ เอา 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 ติดบ่ อะไรเนาะ ปลาน้อยเนี่ยเนาะ บ่ค่อยดึงเนี่ย บ่ดิ้นเหรอ
บ่ดิ้นน่ะ บ่อยู่
บ่อยู่อะ เกาะเกล็ดติฮะ
โอ้ มันบ่แตก
บ่
เก็บยามื้อนี้
แท้เอาแท้กว่า
อยู่บ่ อยู่ในน้ำติ
ได้ก่อนนะ
ติดเลย
ดึงหนักๆ จั่งซั้นนะ ปลาหยังน้อหนักๆ <laughs> แต่คันบ่โกงอะ <laughs> บ่ได้ ซ้ำใหม่ ซ้ำใหม่ มัน
หายให้มึงนะ
ปลาอ่างนี่ เอ้ย หมาอ่างนี่ติ
โอ้ หมาอยู่นี่
หมาเขามาปล่อยติ
หมาอยู่นี่นะ
อ๋อ โอ้ ได้เด้อ ตะเพียน
มื้อแลงมา ผอ.โรงเรียนกาญจนาก็เข้ามากิน
<coughs>
ขังไว้ก่อน ขังไว้แล้วก็ทิ้ง
น้ำแข็งติ ในนี้ก็มีวะเนี่ยซั่นน่ะ ตะเพียนนะ
มีบ่หลาย ปลาน้อย
มีส่วนมากตะเพียนบ่ อ๋อ เห็นนะครับ หน้านี่อะเนาะ เข้าดีอะปลา หน้านี่อะเนาะ เข้าดีอะปลา
หน้านั้นก็เข้า
บ่
จะละลาย
คุณเก็บแล้ววะพ่อ
ไปเก็บยา
อ๋อ เฮ็ดยา ยาฟันติ เอ๊ะ เฮ็ดยากันหลายปีนี้ ปีที่แล้วมีราคาเด้ยา
โอ้ คนละพันกว่า 2,000 กว่าบาทแล้วเนาะ
ครับ เฮ็ดยาก็หลาย เฮ็ดนากันก็หลาย เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนบ่ค่อยมีเด้ นาปังน่ะบ่ คือเข้าดีแท้ แม่น ตึงบ่
ตึง
เอา โอ้
ติดมาจนแค่ว่าบ่ติด
หลุดแล้ววะ โอ้ มันลอยไปพันอย่างนี้นะ บางนึงเนี่ย เอานำ โตใหญ่ๆ ให้นะ ปลาใหญ่ต้องมาเบิ่งตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี้อาจสิมาอีก มาแต่เช้าๆ แต่ 6 โมงเช้าน่ะ ห่อข้าวเช้ามากินนำ
6 โมงมาฮอดนี่กัน ขว้างแง่แรกมันได้กินแล้วนะ
เห็นบ่ ปากห้วยขอนแก่นมันก็มีแต่ก่อนนะ ปลานิลนะ ปลาสะโดเล่นเบิด
ถ้าปลาโดบ่ออกเบิด บ่ ปลาอื่นบ่แพ้แล้ว
อันน่ะ มีแต่ตะเพียนกับปลาสร้อยอะ อยู่รอดเด้อ
มันเป็นอย่างนี้ มันเร็วดิ
มันคือสิเร็วอะ ถ้า
มันกินบ่ทันแล้วเนาะ
บ่ทัน
บ่อยู่ติ
มันอยู่กันเป็นฝูงใหญ่เด้ ปลาตะเพียนนะ
กินบ่ทันเนาะ
กินบ่ทันนะ ตะเพียนปลาสร้อยนะ ลงไข่เทื่อหนึ่งนี่ โอ้ 15 โลบ่ขาดละ ปลาตะเพียน ตะเพียนล้วนๆ เลยเนี่ย
ตัวใหญ่บ่
รุ่นนั้นน่ะ
รุ่นเดียวกันเลย
ครับ นั่นสิมีปลากายอยู่พุ้นน่ะ ปลากายหลาย ไม่ขอนแก่นนะ
เห็นไหมมันคือปลากายนะ
นี่แหละ เอาเหยื่อเนี่ย ปลาเนี่ย ปลาน้อยนะ เหยื่อปลาน้อย เบ็ดดวงใหญ่ๆ อย่างน้อยเด้ บางคนก็ไปนำหาฮังมัน แล้วก็หว่าน โอ้ ปีกายนี่ผมไปนั่งเรือไปกับเขา หว่านเทื่อเดียวได้คู่หนึ่ง ปลากายอะ
ตัวใหญ่บ่ล่ะ
7 โล 7 โล 8 โล อันดิ้นเทื่อหนึ่งนี่ง่ายกว่า เอาอันกลาง เห็นบ่ ลมก็
เอาวะ
โอ้ แกะ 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 แค่ละ อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่